ครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเช้านะครับวันหวยออกวันที่ สิบหก มีนานะครับเป็นวันเสาร์นะครับสองห้าหกเจ็ดผมมีรถหลายคันนะครับแล้ววันนี้ก็มียันม่านะครับสามสิบเก้าแรงเข้ามาอีกสามคันเดี๋ยวผมจะลงเป็นคลิปเย็นนะครับเป็นอัปเดตสาขาใหม่นะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันหรือว่าใครที่กำลังหาเครื่องอัดฟางนะครับมาแล้วนะครับรถทุกคันนะครับนัดขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้สำหรับรถวันนี้นะครับราคาเริ่มต้นแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับท่านใดที่สนใจฝากเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับต้นคลิปเลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับร้านเราเปิดทำการทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับช่วงเสาร์อาทิตย์ลูกค้าท่านใดอยากเข้ามาดูรถอยากเข้ามาทดลองขับนะครับเดินทางเข้ามาได้เลยนะครับที่สาขาหนึ่งนะครับใกล้ๆกับศูนย์คูโบต้าอำเภอวังสามหมอนะครับหรือจับพิกัดมาได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอนะครับมาเริ่มต้นจากคันแรกครับ คันนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะลูกค้านะสวยๆเลยครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดสามสูบนะครับสองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อนสี่ล้อครับคันนี้ขายในราคาจัดโปรก่อนนะครับเอาสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องเก็บงานอะไรนะครับ ราคานี้ราคาเดิมๆราคาตามสภาพนะครับล้างน้ำขายคือไปสภาพนี้เอาราคาคุ้มๆครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทงดต่อรองนะครับจากราคา สามแสนหกหมื่น นะคันนี้ปรับลดราคาลงมานะครับรถใช้งาน สองพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงการทำงานนะครับสวยๆเลยครับสี่สิบแรงม้านะครับตัว ดี ที นะครับสามสูบสองเพลา โฟร์วิวครับมาคันที่สองครับ คันนี้ฟิตเครื่องใหม่เช็คเปลี่ยนถ่ายลูกหมากใหม่เช็คคานหน้าใหม่เรียบร้อยนะครับลองแผ่นเพจกระทะล้อให้ แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที ครับพร้อมท่อลั่นทุ่งหนึ่งใบสีสันเลี่ยมๆสวยๆรถปีห้าสิบครับเล่มครบนะ คันนี้ราคาตามสภาพนี้เลยนะครับจาก หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ไม่ขายนะครับวันนี้ปรับลดราคาเหลือแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบยางหลังได้คุ้มๆนะครับสวยๆเลยคันนี้ใช้งาน สี่พันสี่ร้อยหกสิบสาม ชั่วโมงการทำงานครับแผ่นเพจกระทะล้อผมลองให้เรียบร้อยนะครับไฟท้ายเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแสนเจ็ดเท่านั้นนะครับรถสามสูบนะครับสองเพลาโฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ถัดมาครับ อีกหนึ่งคันนะครับสามสูบเหมือนกันเป็นเครื่องยนต์ไดเรกนะครับตัวนี้แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับเป็นเกียร์ shuttle รถสวยๆเลยครับตัวนี้เป็นสามสิบหกแรงม้านะครับยางหน้าใหม่ด้วยนะครับหนึ่งคู่นะครับตัวนี้รถจดปีห้าแปดครับใครที่หารถนะครับการทำงานเกียร์เป็นเกียร์ shuttle เข้าข้างพวงมาลัยนะครับคันนี้ไม่ควรพลาดสามสิบหก เอส พี ผมมีทั้งหมดสามคันนะครับมาก่อนได้เลือกก่อนเลยนะครับคันนี้จัดโปรอยู่ที่ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับวันนี้ไม่ขายนะครับเราขายไปในราคา สองแสนเก้าหมื่น นะครับไปตามสภาพนี้นะครับ สองแสนเก้าหมื่น ไปตามสภาพนี้นะครับคันนี้ สองแสนเก้าหมื่น ผมไม่รวมค่าขนส่งนะครับคือขายตามสภาพนี้เลยนะครับรถถือว่าสวยนะครับสวยเลยละครับ คัด นะครับชั่วโมงการทำงานนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห หกร้อยห้าสิบหก ชั่วโมงนะครับ มากับพร้อมกับผาน สองสองห้า อี นะครับ ท้ายสวยๆ สีเดิมๆครับ ยางหลังประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ รถตักจากค่ายมังกรแดงหรือ เอฟ เอ็ม World นะครับ เอฟ เอ็ม World ดับเบิลยู ดี สี่ห้าสี่ เค ครับ สี่สิบห้า แรงม้า คันนี้ที่จริงเป็นรถใหม่มือหนึ่งนะครับ อ่า ผมเอามาไว้กับผมก็ปีกว่าๆแล้วนะครับ ผมอยากขายออกนะครับ คันนี้นะครับ ปล่อยไปในราคามือสองเพียง สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับ ไม่ขายตอนนี้ปรับลดราคาเหลือ สี่แสนสามหมื่น นะครับ สี่แสนสามหมื่น ผมไม่รวมค่าขนส่งนะครับนะ ตัวนี้เป็นรถตักเกษตรบุ้งกีนะครับ ปากตักยกได้สูงสุดถึงรถสิบล้อรถดั้มเกษตรเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ลองเข้ามาดูรถกันได้นะครับ ตัวนี้เป็นรถตัก เอฟ เอ็ม World เป็นรถใหม่นะครับ รับประกัน สอง ปีเต็มจากโรงงาน อ่ะ เดี๋ยวไปดูเครื่องอัดฟางกันบ้างนะครับ เพิ่งเข้า มาดูเครื่องอัดฟางนะครับ จากค่าย เค เอ็ม ที นะครับ พร้อมยอยนะครับ สวยๆเลยนะครับ เครื่องนี้นะครับ เครื่องใหม่ๆ สวยๆเลยนะครับ ปั่นว่ามือหนึ่งพี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับก็สวยๆนะครับ โอ้เหล็กอย่างหนา ตัวนี้เครื่องนี้ผมขายอยู่ที่แค่ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เอาราคานี้แหละนะครับ เครื่องสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับ เครื่องอัดฟางมือสอง ราคาดีครับ อ่า ปีเดียวคืนทุนแน่นอนนะครับ ของ เค เอ็ม ที นะครับ เค เอ็ม ที ชื่อนี้นะครับ ดังด้านหัวเกียร์นะครับ ด้านหัวเกียร์นะครับ อ่ะ หรือใครหาอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ผมขอแทรกรายการนิดนึง ผานยกร่องนะครับ ตัวนี้ปอเสรีโชคชัยใบยี่สิบสี่ลูกปืนใหญ่นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย หางขุดมันปอเสรีโชคชัยนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ครับ ส่งฟรี สองร้อย กมนะครับ หรือว่าใครที่หาโรตารี่มือสอง ตอนนี้มี สองเมตรยี่สิบ ตัวหนึ่งนะครับ ราคา ห้าหมื่นห้าพัน อิซากิ เมตรเก้าสิบ หนึ่งตัวนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่น นะครับ แล้วก็เมตรหกจะมีอยู่ที่สองตัวนะครับ ตัวนี้ราคา สามหมื่น นะครับ ใบไม่สวย ตัว สามหมื่นห้าพัน ใบจะสวยหน่อยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ แล้วก็โรตารี่ใหม่นะครับ ของค่ายนาซานะครับ ราคา สี่หมื่นแปดพัน ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ มารับกลับเองก็มีส่วนลดให้ตัวละ สองพัน บาทนะครับ ถ้าเมตรแปดจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ มารับเองก็จะมีส่วนลดให้ตัวละ สองหมื่น บาท หางตัดหญ้าก็มีนะครับ หนึ่งเมตรนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน นะครับ หรือว่าหางยกล่องนาซาใบยี่สิบสองนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ทางปุ๋ยได้ ก็ใบยี่สิบสองราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ส่วนใบยี่สิบสี่จะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับ บัว เท่ากันโครงเท่ากันทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนกันที่ใบ นะครับ หรือว่าหางขุดมันนะครับ จากค่ายนาซาครับ ตัวนี้ราคามาตรฐานครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ส่งฟรี สองร้อย กม มารับเองนะครับ มีส่วนลดพิเศษให้ หนึ่งพัน บาท นะครับ หางยกล่อง สยามครับ อ่า ก็มีนะครับ ตัวนี้หางยกล่อง เอ็น เอส พี ครับ เหลือ สามสี่ ตัวนะครับ ราคาจัดโปรอยู่แค่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ แล้วก็ ค่าติดรถไถครับ ตัวละ หกพันห้าร้อย ของใหม่นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ มาชมรถกันต่อนะครับ มีรถหลายคัน ตัวนี้เป็น เค อาร์ ที ครับ หนึ่งสี่ศูนย์ พี ที โอ นะครับ คันนี้เช็คแบตให้เรียบร้อยนะครับ ราคาเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับท่านใดที่ติดตามทางช่อง TikTok นะครับ ไม่ทันคลิปตัดไปนะครับ ก็สามารถมาชมได้ในช่อง YouTube หรือ รอติดตามชมทาง อี พี สอง ของช่อง TikTok ได้นะครับ ตัวนี้ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พี ที โอ ไม่มีเล่มนะครับ เหมาะสำหรับงานดันสวน ดันมูลวัวมูลควายเล็กๆน้อยๆครับ หรือว่าไปไถบ้างนะครับ ไปตัดหญ้าได้นะครับ ตัวนี้ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาคุ้มด้วยนะครับ ตัวนี้สตาร์ทแบตได้ปกติ เช็คแล้วเรียบร้อยนะครับ แผ่นหลังคาผมเปลี่ยนให้ใหม่ ถัดมา ตัวนี้เป็น สามสิบ แรงม้านะครับ แอล สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับ สามสิบ แรงม้า ราคาคันนี้ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผมแถมเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ด้วยนะครับ หนึ่งคู่นะครับ เจ้าของเดิมติดสติกเกอร์ แอล สามหกศูนย์แปด ไว้นะครับ นี่ตัว เท่ากันครับ ไม่ต่างกันเลยนะครับ ไม่ต่างกันเลยนะครับ ดูผิวเผินนะครับ ก็ จะมองว่าเป็น สามสิบหก นะครับ สำหรับผู้ไม่รู้นะครับ แต่ตัวนี้เป็น สามสิบ แรงนะครับ ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สามสิบ แรงม้า ถัดมานะครับ ตัวนี้ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ตัวนี้นะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยครับ เก็บสีให้ส่วนหนึ่งนะครับ แถมท่อซิ่งให้ สวยๆครับ ยางหน้าจัดให้ใหม่หนึ่งคู่นะ คันนี้นะ อ่า รถถือว่าสีสันสวยเลี่ยมเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีครับ ระบบแน่น คันนี้ราคาอยู่แค่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ผมขายเพียง สามแสน บาทถ้วนนะครับ คันนี้ สามแสน บาทถ้วนนะครับ ถัดมา แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี คันนี้เช็คร้อยนะครับ เก็บงานใหม่ทั้งหมดนะครับ คันนี้ราคาจะตึงหน่อยนะครับ แต่ว่าแค่ชุดใบดันก็คุ้มแล้วครับ ชุดใบดันราคา สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ เช็คร้อยนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ท่อลั่นทุ่งสีใหม่นะครับ ภาษีพรบไม่ขาดนะครับนะ ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle ครับ สามสิบหก แรงม้า ใครอยากได้รถดีๆ สภาพดีๆไว้ใช้นะครับ ไม่ต้องเก็บงานอะไรเพิ่มแล้วนะครับ คันนี้ราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน ถือว่าคุ้มๆนะครับ คันนี้คุ้มๆมากๆนะครับ ถัดมานะครับ ก็เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ คันนี้จะอยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ยางสวยสี่เส้นครับ รถใช้งาน สองพันหกร้อย ชั่วโมงนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้นะครับ สีสันสวยๆเดิมๆ หากลูกค้าต้องการเก็บสีคันล่างเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวก็เดี๋ยวโทรมาคุยเรื่องราคาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ปี หกสอง นะ ถัดมาเป็นปี หกห้า นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ตัว Special นะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุด อ่า สวยๆครับ คันนี้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางพรวนใหม่นะ คันนี้ผมจบที่ราคา อ่าสี่สี่แสนสองหมื่นบาทนะครับสี่แสนสองหมื่นบาทจัดโปรเหลือสี่แสนหนึ่งหมื่นนะครับนะคันนี้สี่แสนหนึ่งหมื่นนะจัดโปรโมชั่นลดมาหมื่นหนึ่งนะครับถัดมาครับ อิเซกิ เอ็น ที ห้าสี่สองนะครับเทอร์โบนะครับอ่ะผมปรับลดราคาลงนะครับจากสี่อ่าสามแสนสี่ สามแสนสามไม่ขายนะครับวันนี้ลดราคาเหลือสามแสนสองหมื่นบาทนะครับ สภาพนี้เลยนะครับสามแสนสองหมื่นบาทเครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับรถใช้งาน หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงนะครับ แน่นๆนะครับตัวนี้เป็นรถสามสูบเทอร์โบเครื่องยนต์ Direct Injection ครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อ อ่ะถัดมานะครับ ก็จะเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับตัว ดี ที ครับถัดมาเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที มีทั้งหมดสามคันนะครับอยู่หน้าอ่ามีทั้งหมดสี่คันอยู่สาขาสมเด็จหนึ่งคันหน้าร้านใหม่หนึ่งคันนะครับอยู่หน้าหน้าร้านหลักอีกสองคันนะครับเป็นตัว ดี ที เสากลมทั้งหมดเลยนะครับใครมาช่วงนี้นะครับมีตัวเลือกเยอะนะครับสำหรับสี่สิบเจ็ดแรงม้าผมขายจัดโปรอยู่คันละ สามแสนเก้าหมื่น นะครับคันละ สามแสนเก้าหมื่น นะฟังไม่ผิดนะครับทั้งสี่คันเลยนะครับจัดโปรทั้งหมดเลยราคาเดียวกันนี่แหละ เช็คร้อยทั้งหมดนะครับอุปกรณ์ได้สองชิ้นนะครับหน้าหลังนะครับใบมีดเปลี่ยนใหม่นะครับเช็คสเต็ปเดียวกันครับตัวนี้จะเป็นท่อเงียบนะครับเป็นท่อเงียบพักเดิมๆนะครับ สามแสนเก้าหมื่น นะครับตัวนี้ สามแสนเก้าหมื่น สองชิ้นเช็คร้อยถัดมาคันนี้นะครับก็ สามแสนเก้าหมื่น เหมือนกันเช็คร้อยยางใหม่สี่เส้นเหมือนกันนะครับเก็บสีสันสวยๆครับสลักบูทลูกหมากนะครับต่างๆน้ำมันเครื่องนะครับพวกนี้เราจัดให้ใหม่นะครับทำเหมือนรถใหม่เลยนะครับลองมาขับดูได้นะครับมาทดลองขับดูได้นะครับมาดูกำลังได้นะครับอ่าถ้าลูกค้าชอบรถเดิมนะครับมันก็จะประมาณนั้นครับเราต้องไปเก็บอีกอย่างนี้ไม่ต้องเก็บแล้วครับผมเช็คให้เรียบร้อยนะครับถัดมานะครับ คันนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับมีสองคันนะครับเดี๋ยวจบตรงนี้ผมพาลงด้านล่างนะครับห้าสิบแรงม้านะครับตัวนี้เป็นสี่สูบเด้อสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ปรับลดราคาลงจาก สี่แสนห้าหมื่น นะครับจาก สี่แสนห้าหมื่น นะครับตัวนี้ ขายเพียง สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับ สี่แสนสี่หมื่น บาท แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ครับสี่สูบสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสภาพยางประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรวมนะครับ ตัวนี้เป็น อิเซกินะครับถัดมาเป็น อิเซกิ เอ็น ที ห้าห้าสี่ นะครับตัวนี้รถปีหกสี่นะครับนะตัวนี้ห้าสิบสี่แรงม้า รุ่นใหญ่เลยครับ การใช้งานถือว่าดีทนแรงนะครับไม่มีจุดรั่วจุดซึมครับรถเดิมๆนะครับเก็บแค่สีคันล่างให้นะครับคันนี้ราคาอยู่แค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเด้อ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ได้ด้านหน้าได้หางถัดมาเป็นคูโบต้านะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับผมถอดเบาะไปหุ้มนะครับเปลี่ยนแผ่นหลังคาให้แล้วเรียบร้อยยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะครับ รถสวยๆนะครับตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงนะครับ เล่มชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้ปีหกสอง อ่า ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับนะ ห้าแสนเก้าหมื่น บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบ ส่วนท่านใดที่หาอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ผานพรวน ผานยกล่อง ผานขุดมันก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อรับกลับเองได้นะครับ มารับเองก็จะคุ้มกว่านะ ผมว่าได้มาเลือกด้วย แล้วก็ได้ส่วนลดด้วยนะครับสำหรับใครที่มารับกลับเองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าร้านอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาสั่งจองรถกับเรานะครับ ล่าสุดก็ ห้าสิบแรงนะครับอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ก็เสร็จแล้วนะครับ อยู่ด้านหลัง ส่วนเครื่องอัดฟางตัวนี้เป็นเครื่องใหม่นะครับ ราคาผมปรับลดราคาเหลือนอกฤดูขายเหลือ สองแสนสามหมื่น ขายราคาทุนเด้อนะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับ เหลือเครื่องเดียวของค่ายสยามสโตล่า ใครอยากได้กำไรอยากได้ความคุ้มค่านะครับ มาเอาตัวนี้เลยนะครับ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ อ่ะ อ่ะประธานอภัยนะครับ เมื่อกี้ผมแจ้งราคาเครื่องอัดฟางผิดนะครับ ราคาจะอยู่ที่ ผมขายที่ สามแสนห้าหมื่น นะครับ ที่แรก สาม สามแสนแปด ที่แรกนะครับ แล้วก็ลดมา สามแสนสี่หมื่น นะครับ ตอนนี้เหลือ สามแสนสามหมื่น นะครับ โทษทีนะครับ ถ้า สองแสน สองแสนสามหมื่น ตัวเองขาดทุนควักเนื้อเป็นแสนเลยนะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ สี่ศูนย์หนึ่งแปด ติดจองไปกุชินารายณ์นะครับ ห้าศูนย์หนึ่งแปด ทำเรื่องธกสครับ ลูกค้าอำเภอโพนพิสัยหนองคาย เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช นะครับ ตัวนี้เก็บงานทำสีใหม่นะครับ ก็เตรียมจัดส่งในวันที่ สิบแปด นะครับ ไปสปป.ลาวนะครับ เมืองปากซองนะครับ ก็ใกล้แล้วครับ ใกล้จะได้ส่งแล้วอีก สองสาม วันนะครับ ตัวนี้ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง บี นะครับ นี่ครับ คันนู้นก็จะเช็คให้อย่างนี้นะครับ เช็คเก็บงานทำสีให้เหมือนกันนะครับ เก็บงานแบบนี้เลยนะครับ ราคาก็ตัวนี้ส่งที่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็จบในราคาเดียวกันครับ สนใจอยากได้แบบนี้นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับเก็บงานเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นโรตารี่ครับ อันนี้จะเป็นโรตารี่ที่ไปกับตัวนี้ครับ ได้สามชิ้นนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าร้านเราครับ ช่วงเช้าๆนะครับ วันหวยออกนะครับ ใครที่อยากได้รถไว้ใช้งานนะครับ ไม่ต้องรอถูกหวยครับ เอารถไปเฮ็ดเวียกนะครับ ได้เงินนะครับ บ่ต้องได้รุ่นนะครับ อ่า ไปดูด้านล่างนะครับ มีอีกนะครับ มีรถอีกนะครับ ช่วงนี้รถเยอะครับ ต้องบอกเลยครับ ใครมาช่วงนี้รถเราไม่น้อยกว่า สามสิบ คันนะครับ ทั้งทั้งสาขาใหม่แล้วก็หน้าร้านปกตินะครับ ช่วงนี้รถเยอะเลยนะครับ คันนี้นะครับ ยันม่าสามสิบห้าแรงม้านะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนยางหน้าให้ด้วยนะครับ คันนี้ราคา สองแสน บาทนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ อี เอฟ สามห้าสอง ที แอล เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปแก้มลายนะ ตัวนี้แก้มลายนะครับ ถัดมา แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ คันนี้ยางสวยๆเลยครับ เท่ากับยางใหม่สี่เส้น เหลือติดสติกเกอร์นิดนึงครับ ใครสนใจรีบนะครับ คันนี้คุ้มๆสวยๆนะครับ ผมขายเพียงราคา สี่แสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ รถจดทะเบียนปี สองห้าหกหนึ่ง นะครับ ได้อุปกรณ์ด้านหน้า แล้วก็ได้หางนะครับ คันนี้ เค อาร์ ที นะครับ หนึ่งสี่ศูนย์ พัดนะครับ ตัวนี้ไม่มีเล่มนะครับ มีเท้าช้างด้วยนะครับ ดูนะครับ สวยๆเลยนะครับ เท้าช้าง ช่วยในการลงหล่มสบาย ยางหลังเปลี่ยนใหม่ครับ ยางหน้าผมเปลี่ยนให้ใหม่ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ คันนี้จบราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ดูครับ ไฟตาหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ ตัวนี้ สามหก ส่งวันนี้ครับ ไปที่อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ มาจองเมื่อวานนะครับ เอฟ ซี จากทางอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร แล้วก็ตัวนั้นจะเป็นรถเกี่ยวครับ รถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ จี พัทนะครับ ตัวนี้ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ทำสีใหม่เก็บงานใหม่นะครับ ใครที่สนใจหรือว่า เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ ใครสนใจสั่งจองมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับ คันนั้นขายราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ ห้าแสนห้าหมื่น เอา ห้าแสนถ้วนแล้วกันนะครับ รถใช้งานได้ปกติ สนใจคันไหนนะครับ สามารถติดต่อสอบถามหรือเข้ามาดูรถได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ที่เก่าที่เดิมครับ ขายของอยู่ที่นี่นะครับ ร้านเปิดทุกวัน เปิดทำการปกตินะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามและรับชมจนจบคลิปครับ ขอบคุณครับ